ลองนึกภาพโลกที่ปัญหารถติดกลายเป็นแค่เรื่องเล่าในอดีตดูสิครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเทคโนโลยีที่อาจจะทำให้ภาพนั้นเป็นจริงได้ นั่นก็คือยานยนต์ไร้คนขับครับ แต่มันไม่ใช่แค่รถที่ขับเองได้ธรรมดานะครับ แต่นี่อาจจะเป็นการปฏิวัติระบบการขนส่งทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอปัญหานี้กันนะครับ คือการที่เราต้องเสียเวลาไปบนท้องถนนวันละหลายชั่วโมง นั่งอยู่บนรถเฉย ๆ ทำอะไรก็ไม่ได้ มันเป็นปัญหาที่น่าเบื่อมาก ๆ เลยนะครับ แล้วถ้าผมบอกว่ามันมีเทคโนโลยีที่อาจจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ได้จริง ๆ ล่ะครับ ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงเจ้ายานยนต์ไร้คนขับนี่แหละ ที่อาจจะกลายมาเป็นคำตอบที่หลายคนกำลังรอคอยอยู่ก็ได้ เอาละครับ ประโยชน์ข้อแรกเลยที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของการแก้ปัญหารถติดนี่แหละ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนเป้าหมายหลักของการพัฒนาเทคโนโลยีนี้เลยก็ว่าได้ครับ คือเป้าหมายหลักๆ ของมันเลยนะ คือการทำให้ถนนโล่งขึ้น ลองนึกภาพตามนะครับ รถทุกคันบนถนนมันคุยกันรู้เรื่องอะครับ มันสื่อสารกันได้ตลอดเวลาทำให้การเคลื่อนตัวมันราบรื่นมาก ไม่มีการเบรกกระทันหัน หรือเร่งเครื่องแบบไม่จำเป็น การจราจรโดยรวมก็จะไหลลื่นขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ แต่ว่าเรื่องรถติดเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นเองนะครับ เพราะว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ของประสิทธิภาพที่เหนือกว่าเนี่ย มันอยู่ที่ความสามารถในการทำงานของรถพวกนี้ต่างหาก ตัวเลข ยี่สิบสี่ เห็นเลขนี้แล้วนึกถึงอะไรกันบ้างครับ มันอาจจะดูเป็นเลขธรรมดาธรรมดานะ แต่สำหรับเทคโนโลยีนี้แล้ว โอ้โห บอกเลยว่ามันเปลี่ยนเกมได้เลย ใช่แล้วครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน แถมยังไม่มีวันหยุดอีกต่างหาก คือมันทำงานได้ตลอดเวลาจริง ๆ นะครับ ไม่ต้องพัก ไม่ต้องนอน ไม่เหนื่อย นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ เลย เพราะมันหมายความว่าเราจะมีระบบขนส่งที่ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพสูงสุดตลอดเวลา ทีนี้พอระบบขนส่งมันทำงานได้เต็มที่แบบ non-stop ขนาดนี้ ผลดีของมันไม่ได้อยู่แค่บนท้องถนนนะครับ แต่มันจะส่งผลกระทบไปถึงกระเป๋าตังค์ของเราเราท่านๆด้วย มันเป็นเหมือน domino effect เลยครับ คือพอมันทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ ต้นทุนการขนส่งต่างๆ เนี่ย มันก็จะลดลงแบบฮวบฮาบเลย แล้วพอต้นทุนตรงนี้มันถูกลง แน่นอนว่าราคาสินค้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน มันก็ต้องถูกลงตามไปด้วย หรือแม้แต่ค่าแท็กซี่ที่เรานั่งกันเนี่ย ก็จะถูกลงด้วยเหมือนกันครับ และทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝันในหนังไซไฟนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยเทคโนโลยีนี้มันออกมาวิ่งทดสอบกันจริง ๆ บนถนนแล้วในหลายประเทศทั่วโลกเลย หลักๆ เลยที่เขาทดลองกันอยู่ตอนนี้ก็จะมีอยู่ สอง อย่างครับ อย่างแรกเลยคือแท็กซี่ที่ไม่มีคนขับ อันนี้ก็จะมาเปลี่ยนการเดินทางในเมืองไปเลย ส่วนอีกอย่างก็คือ รถบรรทุกไร้คนขับครับ ซึ่งอันนี้แหละที่จะเข้ามาปฏิวัติวงการขนส่งสินค้า หรือว่าโลจิสติกส์ครั้งใหญ่เลย เห็นไหมครับว่าจากจุดเริ่มต้นที่อยากจะแค่แก้ปัญหารถติดเนี่ย ตอนนี้มันกลายมาเป็นเทคโนโลยีที่อาจจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราได้จริง ๆ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดต่อนะครับว่า ถ้าการขนส่งซึ่งเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของสังคม มันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนี้ แล้วจะมีอะไรอีกบ้างล่ะครับที่จะเปลี่ยนตามไปด้วย เรื่องนี้น่าจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆ ที่เราต้องคอยจับตาดูกันต่อไปครับ